ครับ สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านนะฮะ ผมทราบดีถึงความคาดหวังในทีมของเราฮะ ผมจึงอยากจะขอโทษแฟนบอลทุกท่านนะครับกับผลงาน8นัดที่ผ่านมานะครับที่มันทำให้ แฟนบอลทุกท่านอึดอัดและก็ผิดหวังกับผลงาน ผม ถึงได้ทบทวนนะฮะที่จะ เปิดทางให้กับ คณะทำงานใหม่หรือผู้ที่ทำงานใหม่เพื่อเปิดโอกาส ให้เขาได้สร้างสรรค์ผลงาน ให้กับพี่น้องแฟนบอลต่อไปนะฮะ ผมก็อยากจะขอบคุณนะฮะแฟนบอล ที่ให้การสนับสนุนกับทีมมาตลอดนะฮะเราผ่านร้อนผ่านหนาวความทุกข์ความสุขมาด้วยกันนะฮะ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ฮะที่ได้สนับสนุนกันมาตลอดนะครับจนถึงวันสุดท้ายที่ผมได้ทำงานไปเมื่อ3วันที่แล้วนะครับ ผมก็อยากจะฝากนะฮะฝากแฟนบอลนะฮะให้ อยากให้ติดตามนะฮะตามเชียร์น้องๆนะฮะกันต่อไปนะครับเพราะยังไง ผมก็ยังคิดว่าทีมนี้ก็ยังเป็นทีมของพี่น้องฮะชาวโอสถสภาสระบุรีนะครับฝากทีมงานนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนนะฮะผมเชื่อว่าเราที่ผ่านมาเราทุ่มเทกันเต็มใจเกินร้อยเลยนะครับ แต่ถึงเวลาเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคุณทุ่มเทเต็มร้อย ผมอยากให้ต่อไปเนี่ย มากกว่าเดิมเป็น2เท่านะฮะ เพื่อทีมของเรานะฮะแล้วก็เพื่อแฟนบอลของเรา แล้ว ผมจะรอดูความสำเร็จของทีมเรานะครับ ฝากด้วยครับขอบคุณครับ